คนก็ขอบคุณนะคะสำหรับผู้ติดตามนะ คือแบบ ได้ประมาณสักหลายวันกี่วันแล้วก็ไม่รู้อะ ประมาณตอนไปโรงเรียนอะตอนเช้าอะเห็นยังผู้ติดตาม90คนอยู่เลย แต่พอกลับบ้านอะมันเห็นแบบ ผู้ติดตามก็18คนอะแบบดีใจมากๆอยากจะร้องไห้เลยก็ขอบคุณนะคะ เดี๋ยว เราจะฉลองผู้ติดตาม100คนนะคะถ้า ติดตามถึง100คนแล้วนะคะ ยังเหลืออีก2คนเท่านั้นนะ ใช่แล้วนะคะทุกคนแต่เราจะฉลองเมื่อ ตอนวันหยุดเท่านั้นนะคะเพราะว่า ตอนนี้นะคะไปโรงเรียนวันเว้นวันน้องใช่เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ไม่ไปแล้วก็ มะรืนนี้ก็ไปนะคะ แล้วก็อาทิตย์หน้า ก็ จะ อังคารไปโรงเรียนวันพฤหัสไปโรงเรียนวันจันทร์วันพุธวันศุกร์อาทิตย์หน้าไม่ไปนะคะบ๊ายบายดีใจมากๆเลยขอบคุณนะคะตอนนั้นแบบเห็นแล้วแบบอยากจะร้องไห้อะแบบร้องไห้แบบอยากร้องไห้มากเลยทุกคนแต่น้ำตามันไม่ออกมา บ๊ายบาย